สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล FIFA CLUB WORLDCUP นะครับกลุ่ม D นัดที่ 2 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างฟลาเมงโกนะครับเจอกับเชลซีจะเตะกันในคืนวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนเวลาตี 1หรือว่าตรงกับวันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนตามเวลาประเทศไทยที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์เมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งฟลาเมงโกจากบราซิลก่อนก็แล้วกันนะครับฟลาเมงโกเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบราซิลทีมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับคว้าแชมป์ทวีปอเมริกาใต้มาครองได้ 2 ครั้งในรอบ 6 ปีที่ผ่านมา และด้วยศักยภาพนะครับทางการเงินที่แข็งแกร่งมากๆนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถลุ้นความสำเร็จในหลายรายการในแต่ละฤดูกาลได้ด้วยนะครับ ยอดทีมจากเมืองริโอเดจาเนโรนะครับคว้าแชมป์ลิเบอร์ตาโดเรสได้รวม 3 สมัย ความสำเร็จครั้งล่าสุดนะครับทำให้พวกเขาได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งนี้ด้วยนะครับแม้ว่าฟลาเมงโกจะยังไม่ได้แชมป์ลีกบราซิลอีกเลยตั้งแต่ปี 2020 นะครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยกำลังมีลุ้นคว้าแชมป์สมัยที่ 8 หลังออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมและนำเป็นจ่าฝูงของเซเรียอานะครับโดยยิงไปถึง 24 ประตูจาก 11 นัดนะครับซึ่งถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดในช่วงนี้ของฤดูกาลนับตั้งแต่ปี 2008 ด้วยนะครับฟิลิปเป้หลุยส์นะครับอดีตกองหลังของแอตเลติโกมาดริดผู้ซึ่งปิดฉากอาชีพนักเตะกับฟลาเมงโกนะครับปัจจุบันเนี่ยรับหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนและได้รับคำชมจากในความการเล่นที่กล้าบุกเน้น pressing สูงนะครับกำลังทำทีมรูโบรเนโกรนะครับเดินสู่เวทีระดับโลกนะครับอันนี้เป็นชื่อเล่นของทีมนะครับฟลาเมงโกนะครับเคยเข้าร่วมศึกสโมสรโลกในระบบเดิมมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งหนึ่งแพ้ให้กับลิเวอร์พูลในรอบชิงเมื่อ 6 ปีก่อนนะครับในขณะที่ศึกอินเตอร์คอนติเนนตัลคัพปี 1981 เนี่ยเคยเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ 3-0 นะครับคราวนี้นะครับฟลาเมงโกตั้งเป้าให้ไกลอีกครั้งนะครับโดยเกมแรกเนี่ย ส่งผู้เล่นระดับทีมชาติบราซิลหลายรายลงสนามนะครับและรวมถึงให้โอกาสจอร์จินโญ่อดีตกองกลางชาวอิตาลีที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลด้วยนะครับ ในขณะที่ทีมเนี่ยนะครับเอาชนะทีมเอสปรานเดอร์ตูนิสไปสบาย 2-0 นะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แม้ว่าอากาศจะเย็นแล้วแฟนบอลมาไม่เต็มสนามนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจืดชืดเล็กน้อยนะเพราะว่าคนดูน้อยมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าแข็งแกร่งนะเอาชนะได้นะครับ2-0นะครับประตูแรกได้มานาทีที่ 17 นะครับแล้วก็ประตูที่2เนี่ยได้มานาทีที่ 70 นะครับจอร์จินโญ่อดีตของกองกลางของเชลซีและอาร์เซนอลนะครับเป็นคนที่วางบอลทะลุช่องได้อย่างแม่นยำนะโอ้เรียกได้ว่านำประตูที่2เนี่ยนะครับส่งให้อาราโชนะครับหลุดกับดักล้ำหน้า จากนั้นก็ล็อก1จังหวะแล้วก็ยิงเสียบสายเข้าไปนะครับ ฟลาเมงโกนี่มีแต้มเท่ากับเชลซีนะครับซึ่งเชลซีก็ชนะมาในนัดแรกเช่นกันนะครับหลังจบเกมนะครับออสติน ลอสซี่และจอร์จิโยนักเตะของทีมฟลาเมงโกออกมาให้สัมภาษณ์อย่างมีความสุขนะครับรอสซี่นะครับเป็นผู้รักษาประตูของฟลาเมงโกนะครับบอกว่าพวกเราเนี่ยมีความสุขแฟนบอลของเราลงทุนเดินทางมาไกลและเราสามารถตอบแทนพวกเขาได้ด้วยชัยชนะในเกมนี้ครับส่วนจอร์จินโญ่ก็บอกว่าไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ทีมเราไม่แพ้ใครมา11นัดติดต่อกันแล้วนะครับถ้าเดินลงสนามด้วยความคิดว่าตัวเองเหนือกว่าคุณก็มีสิทธิ์เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเขากล่าวว่าเราลงไปด้วยแนวทางของเราเราสมควรชนะจากการเตรียมตัวและเวทีที่เราเล่นในสนามนะครับนักเตะของฟลาเมงโกที่มีการบาดเจ็บนะครับก็มีแค่นิโคลัสเดลาครูซคนเดียวเท่านั้นเองนะครับไปกันทางฝั่งเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีเนี่ยเปิดตัวฟุตบอลสโมสรโลกแบบเงียบเหงานะครับท่ามกลางที่นั่งว่างมากมายนะคือก็ไม่ต่างนะไม่ต่างจากฟลาเมงโกอาจจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับมีคนเข้ามาดู 22,137 คนจากความจุสนาม 71,000 ที่นั่งนะครับที่สนาม Mercedes-Benz นะครับถือว่า นะครับเอนโซ มาเรสกาเนี่ยนะครับก็บอกว่าบรรยากาศแบบนี้มันส่งผลต่อทีมมากๆเลยทีเดียวนะครับมันรู้สึกแปลกๆสนามแทบจะว่างเปล่ามันทำให้ทีมเราไม่ค่อยมีชีวิตชีวาขณะที่สตีฟเชรุโลนะครับโค้ชของ LAFC นะครับออกมาบ่นด้วยความน้อยใจว่าผมเห็นที่สนามโรสโบในเมืองลอสแอนเจลิสเนี่ยมีแฟนบอลมากมายมาดูคู่ของเปเชกับแอตมาดริดบางทีคนที่ LA อาจจะชอบฟุตบอลมากกว่าคนที่แอตแลนตาก็ได้นะครับเกมนี้นะครับเชลซีชนะไป 2-0 นะครับซึ่ง LA เนี่ยไม่ได้แสดงความหวั่นเกรงต่อทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับถึงแม้จะมีอดีตผู้เล่นจากทางพรีเมียร์ลีกหลายคนอยู่ในทีมด้วยนะครับเปโดเนโตยิงขึ้นนำให้เชลซีนาทีที่34นะครับแล้วก็มานะครับเอนโซ เฟอร์นันเดสมาซัดประตูที่2นาทีที่79จากการแอสซิสต์ของเลียมดีแลบด้วยนะครับถึงคนในสนามจะน้อยแต่แฟนเชลซีตามโลกโซเชียลก็นะครับตามดูฟอร์มนัดแรกของเลียมดีแลบนะครับซึ่งได้ลงสนามในช่วงกลางครึ่งหลังและสร้างผลงานทันทีด้วยแอสซิสต์ให้เอนโซนะครับยิงประตูที่2นอกจากนั้นยังโชว์ฟอร์มประสานงานกับโคพาเมอร์และเลี้ยงบอลนะครับเร็วถึงเส้นหลังก่อนจะเปิดเข้ากลางนะครับแม้จะโดนสกัดแต่ก็บอกถึงศักยภาพของเลียมดีแลบได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างว่าแหละเนาะอยู่ถูกที่นะครับอยู่ถูกทีมศักยภาพนะครับองค์ประกอบโดยรวมมันจะพาให้นักเตะโชว์ฟอร์มมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ หลังจบเกมนะครับเอนโซ มาเรสกาให้สัมภาษณ์สั้นๆว่าผลการแข่งขันดีมากนะเราจัดการและอย่างได้ดีในช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้และชนะได้ส่วนเลียมดีแลบก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับบอกว่าการแข่งขันภายในทีมเป็นเรื่องดีเสมอนะครับผมรู้สึกดีที่ลงสนามและช่วยทีมแม้ผมอยากยิงประตูเองด้วยก็ตามนะครับอันนี้ก็เป็นสัมภาษณ์ของเลียมดีแลบที่โอ้โหนะครับแสดงให้เห็นถึงพละกำลังและความดุดันนะที่ลงสนามนะครับมีการทำฟาวล์มีความกระหายนะครับตั้งใจเล่นนะครับเพิ่งลงเป็นแมตช์แรกให้กับเชลซีก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของเชลซีนะครับก็จะมีโอมาริเคลิแมนและเวลลี่โฟฟาน่านะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเชลซีชนะ9จาก10นัดหลังสุดเชลซีชนะ3นัดล่าสุดนะครับจาก3รายการที่ต่างกันฟลาเมงโกไม่แพ้ใครใน11นัดหลังสุดฟลาเมงโกรักษาคลีนชีทได้4นัดติดต่อกันฟลาเมงโกมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูอยู่ที่ 1.9 ประตูต่อนัดส่วนเชลซีก็เท่ากันนะครับ 1.9 ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับไปกันทางฝั่งฟลาเมงโกก่อนนะครับจอร์เจียนเดอารัสกาเอตานะครับ playmaker หมายเลข10วัย31ปีทีมชาติอุรุกวัยโอ้โหชื่อยาวจริงนะ ยิง 8 ประตูจาก 12 นัดหลังสุดตอนนี้เป็นคนที่ยิงประตูและแอสซิสต์ในทีมเยอะที่สุดจากการลงเล่น 27 นัดทุกรายการนะครับยิงไป 13 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ด้วยนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามากๆนะครับเลยทีเดียวนะสำหรับทางทีมฟลาเมงโกนะครับเชลซีนะครับเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางวัย 24 ปีทีมชาติอาร์เจนตินายิง 1 ประตูนัดที่แล้วด้วยกันเนี้ยมีส่วนในการทำประตูหลายครั้งนะครับจากบทบาทที่โดนขยับนะครับจากมิดฟิลด์ตัวรับนะครับขึ้นมาเล่นเกมรุกมากขึ้นเป็น box to box นะครับถือว่าเอนโซเนี่ยพอมาเล่นตำแหน่งนี้แล้วมันลงตัวนะครับลงเล่น 47 นัดทุกรายการยิงไป 9 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์นะครับถือว่าฤดูกาลล่าสุดเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากๆเลยทีเดียวและเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีโอกาสพาเชลซีประสบความสำเร็จเพิ่มเติมด้วยนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งทีมฟลาเมงโกก่อนนะครับโค้ชเฟลิเป้ หลุยส์นะครับมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดชุดหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้ให้เลือกใช้งานนะครับในเกมนี้คาดว่าจะนำทัพโดยเปโดรกองหน้าทีมชาติบราซิลนะครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากเพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งอย่างจอร์เจียนเดอารัสกาเอตานะครับมิดฟิลด์ชาวรุกไวนะครับการมาของจอร์จินโยในแผงมิดฟิลด์ช่วยเพิ่มความสามารถในการผ่านบอลและควบคุมจังหวะเกมให้ฟลาเมงโกด้วยนะครับเข้ากับสไตล์การเล่นของฟลาเมงโกได้เป็นอย่างดีนะครับจะมาในระบบ 4-3-2-1 ผู้รักษาประตูมือ1นะครับอากุสติน ดอสซี่กองหลัง 4 คนแบ็คขวาเกลเมวาเลล่านะครับเซนต์ฮาฟ2คนใช้ลีโอออติสยืนคู่กับดานิโลนะครับแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานโดกลางรับ 2 คนเอลิกปูก้าคู่กับจอร์จินโยนะครับตัวรุก 3 คนปีกขวานะครับเกอร์สันนะครับกัปตันทีมตรงกลางนะครับเป็นจอร์เจียนเดอารัสกาเอตานะครับปีกซ้ายเป็นไมเคิลที่ย้ายมาจากอัลฮิลาลฟรีๆนะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นเปโดนะครับโอ้โหนี่ก็สิบตัวจริงนะครับอาจจะไม่คุ้นชื่อในหลายๆคนนะครับแต่ก็เป็นทีมถือได้ว่าเป็นทีมแกร่งจากบราซิลและทวีปอเมริกาใต้เชลซีเนี่ยประมาทไม่ได้แน่นอนนะครับ ไปดูกันในส่วนเชลซีกันบ้างนะครับเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซ มาเรสกานะครับน่าจะพยายามครองบอลในสัดส่วนที่สูงเพื่อควบคุมจังหวะเกมและจำกัดโอกาสของคู่ต่อสู้นะครับเน้นการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเพื่อสร้างพื้นที่และทางเลือกในการจ่ายบอลนะครับใช้ปีกที่ยืนสูงและกว้างเพื่อทางแนวรับคู่ต่อสู้นะครับมีแนวรุกที่รวดเร็วสามารถวิ่งทะลุช่องได้ดีนะครับโดยจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูใช้มือหนึ่งโรเบิร์ตซันเชสนะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาลิสเจมเซนเตอร์ฮาฟเทเวอร์ชโรบากับเลวายโควิลนะครับแบ็คซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรยากลางรับ 2 คนนะครับใช้เอโซเฟอร์นันเดสกับไมซอยคาเซโดยืนคู่กันนะครับตัวรุก 3 คนปีกขวาใช้โนนี่มาดูเก้ตรงกลางโคพาเมอร์ทางซ้ายเปโดเนโตหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันจะได้ลงก่อนเลียมดีแลบนะครับทัศนะด้านนี้นะครับผู้เล่นเชลซีหลายคนคุ้นเคยกับความเข้มข้นและการแข่งขันในลีกยุโรปซึ่งอาจได้เปรียบในเรื่องของความเร็วของเกมและเทคนิคที่ละเอียดนะครับอย่างไรก็ตามฟลาเมงโกก็มีโอกาสสร้างความประหลาดใจได้เสมอด้วยพรสวรรค์เฉพาะตัวของผู้เล่นบราซิเลียนนะครับและเกมรุกที่คาดเดาไม่ได้เชลซีน่าจะเบียดชนะไปนะครับ2-1นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสายนี้นะครับของเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok นะครับให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
เสียงเชียร์จากแอนฟิลด์บินลัดฟ้ามา บรีสลิสันครั้งนี้ที่โยโกฮามา ลิเวอร์พูลปะทะมารินอสกระทบไล่สตาร์ฟาร์มระดับแชมเปี้ยนไปดูบอลกับเราทริปนี้สุดพิเศษตะโกนเชียร์ในสนามแล้วไปกินขาหมูยักษ์ชมฟูจิซังเดินชิมที่ชินจู เที่ยวฟินบอลมันครบทุกความรู้สึกสะดวกสบายที่งานมืออาชีพ ดูแลทุกทริปให้คุณได้ประทับใจ ไม่ต้องกังวล แค่เตรียมหัวใจ
พันนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ต้องการตั๋วฟุตบอลต่างประเทศนะครับสามารถติดต่อเพจไปดูบอลได้เลยนะครับเราเป็น partner กับเอเจนซี่ที่อยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับนอกจากนั้นถ้าต้องการให้จัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลแบบ p r i v a t นะครับหรือว่าต้องการไปดูบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับเราก็จะมีบริการจัดทัวร์ให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนยูอาร์เซนอลนะครับหรือว่าเป็นนิวคาสเซิลสเปอร์แบบนี้ได้หมดเลยนะครับเนื่องจากเราเนี่ยประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมมาเราเองมากถึง 100 แมตช์นะครับเรียกได้ว่าไปกันมาทั่วแล้วทั่วโลกนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับ Line @gotostadium นะครับผมแอดมินเฟรนนะครับแล้วก็ทางแอดมินกอฟนะครับจะดูแลทุกท่านอย่างดีแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้มีคนโดนทัวร์ดูบอลเทกันเยอะมาก ผมมาเล่าให้ฟังจะได้ไม่พลาดกันนะครับ มีน้องคนนึงจองทัวร์ไปดูบอลที่ฮ่องกง โอนมัดจำไปแล้วคนขายบอกว่ามีตั๋วแน่นอน แต่พอใกล้วันจริงบอกว่าไม่มี ถ้าอยากไปดูต้องจ่ายเพิ่มแพงกว่าเดิมอีก เขาเลยขอยกเลิก แต่เจ้านั้นก็ยังไม่คืนเงินให้ ผมอยู่วงการนี้มาหลายปีเห็นมาทุกรูปแบบ อยากฝากทุกคนว่าอย่าเห็นแก่ของถูกแล้วรีบโอน เช็คก่อนว่ามีใบอนุญาตมีบริษัทไหม ไม่ต้องจองกับผมก็ได้ แต่ขอแค่อย่าให้ใครมาเทฝันของเราครับ